เอาละครับผมนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวมาบอกว่าโปรแกรมนี้ มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะผมก็อ่านชื่อมันไม่ออกเหมือนกันอะไรPD Faster อะไรเนี่ยนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่ไม่รู้ว่าติดไวรัสหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็ พอใช้ได้ นะ ขั้นแรกมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้ทำให้คอมเร็วขึ้นนะ ที่ผมรู้มานะ ที่ผมรู้มามันก็นะอาจจะทำให้เร็วขึ้นนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆนะฮะลองกดไปดูนะฮะ ก็มันอาจจะทำแบบเป็นการทำความสะอาดนะ เอาเสีย ทำความสะอาดไฟล์ต่างๆนะ เนี่ยครับก็แล้วก็เร่งความเร็วนะครับ เป็นการใช้งานที่ใช้ง่ายนะครับก็สามารถปิดแอปเบื้องต้นได้ด้วยนะอย่างเช่นอันนี้นะครับเขาบอกว่าไม่จำเป็นโอเคเราปิดได้นะ ส่วนอันที่เขาบอกว่าลบก็ลบได้นะครับแล้วแต่นะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะเพราะว่าผมก็ ใช้มาผมก็อันไหนไม่ดีผมก็ปิดปิดเปิดเปิดไปแล้วแต่นะครับแล้วแต่การใช้งานของส่วนบุคคลนะครับ นะฮะเรามาดูที่ตรงนี้นะครับ ความเร็วคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้น 98% นะฮะตามจริงก็ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะครับ ก็สามารถใช้ได้ CPU ของคุณเร็วเป็นอันดับที่ 1,000 ไอ้1ล้านอะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เหมือนกัน นะครับ ส่วนเรื่องสแกนไวรัสเขาก็สแกนได้นะสแกน Game นะฮะแล้วก็สแกนทั้งหมดก็ได้นะครับสแกนครั้งเดียวเลย ส่วนกล่องเครื่องมือนี้ก็คือมีหลายโหมดนะครับสามารถเช็คเน็ตได้ด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเน็ตบ้านผมเป็นยังไงนะ เริ่มทดสอบ โอเคครับผม นะฮะ อยู่ที่4 จุดกว่าๆประมาณ5ประมาณ5 6นั่นแหละเมกะเฮิรตซ์นะ ใช่ป่าวะ เมกะเบิร์ตไม่ใช่เมกะไบต์ทุย นะมี ping ก็อยู่ที่339นะครับ39 ping นะฮะมีการทดสอบดาวน์โหลดแล้วก็ อัปโหลดนะฮะต้องรอสักครู่นะฮะ ก็ โปรแกรมนี้ข้อดีก็มีมากมายนะครับก็ขึ้นอยู่กับจะประยุกต์ใช้นะฮะ ว่าผมเองก็อาจจะประยุกต์ใช้ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ โอเคไม่ต้องรอ นะครับ ส่วนลบไฟล์ถาวรก็ฟังก์ชันเขามีมากมายนะครับ ก็โปรแกรมนี้ก็แบบยังไงอะก็มีคนถามมาว่าโปรแกรมนี้ใช้ยังไงอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ ก็มีคนถามมาว่าดีไหมไวรัสแดกไหมอะไรอย่างนี้สามารถซ่อมแซมอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะฮะขอตรวจสอบไปนะ แย่ครับ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ถือว่าปกติดี ไม่ต้องตรวจสอบอีกนะ โอเค นะครับแล้วก็การป้องกันเบราว์เซอร์ป้องกันอินเทอร์เน็ตป้องกันโฮมเพจนะ ป้องกัน มีการตั้งโฮมเพจนะ อันนี้เป็นการ ยังไงอะก็ไม่รู้นะ อัปเดต Windows ผมไม่อัพนะฮะ ก็แล้วแต่ใครนะ สแกน Windows สแกนไวรัสนะ ผมก็ไม่แกนนะ ว่าไม่รู้จะสแกนทำไมนะ เร็วในคลิกเดียวเราสแกนไปแล้วนะ ไม่เป็นไรทำความสะอาดก็ติ๊ก แล้วแต่นะครับ ก็มันจะช่วยลบไฟล์ด้วยนะ ในสิ่งที่มันแบบที่เราไม่สามารถลบได้อะไรประมาณนี้นะ ก็จะมีมากมายนะฮะ ทำความสะอาดซอฟต์แวร์ได้นะครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มแหลกนะ มีอันตรายนะครับ แต่ว่าผมไว้วางใจ นะ ผมโปรแกรมนี้ผมว่าไม่อันตรายครับ ก็ปกตินะ โปรแกรมฟรีดาวฟรี YouTube ดาวน์โหลดนะ โอ้แหลกแหลก <coughs> นะฮะ สักครู่ โอเค ก็ โปรแกรมนี้ ส่วนไอโปรแกรมที่เขาบอกให้ลบเมื่อกี้นี้ก็คือโปรแกรมนี้นะฮะ ซึ่งเป็นโปรแกรม ครับ โปรแกรมฟรี YouTube ดาวน์โหลดนะฮะ เอาไว้ดาวน์โหลดคลิป ดาวน์โหลดเพลง อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนเรื่องการประยุกต์พูดผิด นะมีเลือกตั้งภาษา การตั้งค่าอะไรก็ว่าไปนะฮะ ถ้าอยากตั้งค่าอะไรก็ลองไป setup กันดูได้ เพราะว่าโปรแกรมนี้ผมก็ใช้ค่อนข้างไม่เป็นนะ ค่อนข้างไม่เป็นเลยทีเดียวนะฮะ ก็ อันนี้อะไรวะ มีสีด้วยนะ ลองอันนี้ นะฮะ เป็นความรู้ใหม่ชนิดหนึ่งเลยนะ มี Flappy Bird ด้วยนะฮะ เป็น Game ในตำนานเลยทีเดียวนะ มีฟีฟ่าด้วยนะ ฟีฟ่านั่นเอง นะครับ ก็เป็นการทำงานที่สวยอยู่เหมือนกันนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากลองโหลดมาเล่นหรืออะไรยังไง นะฮะ ก็ลองกันดูได้นะ ผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สอน แค่บอกรักผัวไม่ใช่นะฮะ ไม่มีอะไรแม่ นะฮะ ก็ รู้สึกแหลกมาก โอเค งั้นเดี๋ยวขอปิดโปรแกรมเลยแล้วกัน เอาค้างซะงั้น โอเคครับผมนะฮะ ก็มีการแชทนิดๆหน่อยๆนะครับ ในห้องการีน่านะ ก็สำหรับผมวันนี้นะฮะ KeyDeath ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับนะฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ผลงานของผมด้วยนะครับ ก็จะสร้างผลงานมาเรื่อยๆ อาจจะเป็นเกมหรือว่าเป็นโปรแกรมต่างๆ ก็ ขอให้ติดตามชมนะครับ ก็ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากนะครับนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยอดวิวยอด sub ยังก็สูงพอประมาณแล้วขอบคุณมากนะแล้วก็ยอด subscribe ก็อยู่ที่100กว่า subscribe นะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะ สำหรับคนที่กดครับ subscribe นะฮะโอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ